สองหนึ่งไป
ไป
หมูเฮา
มา อันนี้หมายว่าอย่างนี้เนี่ย
เออ <laughs> ก่อนนั้น
ไปเกี่ยวประจำตัวไงไอ้
อืม
บัดใจเดี๋ยวเพิ่นจะเข้าใจผิดว่าเออเป็นเหล้าเอ้ยเป็นเหล้าหรือว่าเป็นน้ำไหมนะ
แน่ เอากินน้ำผมร้องกันได้เหรอกินน้ำผมร้องกันได้เหรอ
ใจกันน้ำเนาะ
หอมเนาะหอมเนาะหอมเนาะ
มา
จนหมอ
จนหมอ
จึกลูกจึกลูก
น้ำมาได้ก็จนกะ
จึกลูกลูกลูกเออพยายามปหลวงว่าจึกลูกลูกลูก
โอ้เป็นจะอ้าง พ่อหลวงนี่เป็นไผ
นะปหลวงเป็นไอ้หมา มา
มา หายใจเข้าลึกครับ
โอ้ยมันจดหลายรอบ
อ่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เปิดรายการกันแบบงงๆไอ้
อืม ปลา อันนี้เป็นเปิ้นห้องว่าอย่างเป็น
ไฮไลท์
เนเธอร์แลนด์เนี่ยเนเธอร์แลนด์เอาฮ้อนไหนมา
แสงแสง
อุณหภูมิติดลบ เออไขว่าฮ้อน
ไอ้บิ๊กบาร์ด้วยกันดิ
ติดลบตังใดนี่ติดลบตังปีนกะ
ไขว่าฮ้อนบ่มีฮ้อนเลยสักน้อย
ถึง ถึงฝนตกเขากับบาบาย่างเนาะ
ใบย่าง
อยู่ตรงนี่นะฝนทำเนาะเอาปะ
เออ วันนี้เขามาย่างไง
ก็ไปซอกกับแก้มแต่เจ้ากินมาม่ามันอะไรเงี้ย มาม่าหมองน้ำท่วมแม่มาม่าอย่างก็
<laughs> เป็นตังอะ
เมนตัง
หมาน้ำท่วม
เอ้ยแต่ว่าเขามีแขกรับเชิญพิเศษมาแล้วไอ้
ก็เลย อืมแม่น
เชิญเลยเหรอเดี๋ยวมาเชิญ
เอ็กเอ็กซ์คลูซีฟหรือว่าเส้นเลือดตี
<laughs> อันแขกรับเชิญเขาของมาล้อเจ้าแล้วนะครับผมเพราะว่าวันนี้เขาล้อแสงแล้วกัน
ครับ อ๋อ
เออแต่ว่า
นี่ แข่งมันนักล่ำเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แซวนะ
มาแยกกับปุ้งนะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาเชิญเลยนี่หว่าวันนี้เขามีแขกรับเชิญพิเศษนะฮะ
ครับผม
เอาไม่เอ้ยมาแล้วไอ้เราแขกรับเชิญจากเขาแม่งบดละ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
เอ้ยเนี่ยเออแสงแสงแสงมาแล้วแสงมาแล้วเออแสงมาแล้ว
เอาเชิญเลยดีกว่าเชิญเลย แสงมาละแสงมาละเดือดสั่งได้
กูจะตายก็นั่นเลย
หอนมีหอนเหงาเดี๋ยวนี้
นี่นะครับ
ชื่อรายการเนี่ยที่เราใส่มูล
เออเออเออขี้เหล้าใส่มูลคว้าอย่างเนาะ
โอ้ยลืมแล้ว
ควายเหรอ
ว่าอนาถ
คว้าอนาถ
อนาถา
อันนัด
แล้วก็
วิบากกรรมคว้าวิบากกรรม
วิบากกรรม วิบากกรรมครับ
กำเต้เนี่ยนะกำเต้แล้ว
ก็เป็น เอาอีเขาเจิญ
ถ้ามาตายครับเนี่ยมัว
เขาเจิญแขกรับเชิญพิเศษเลย
ครับปะ
บอกว่าพิเศษก็ธรรมดาอ่ะปรบมือดีกว่าเชิญไอ้ต่อยครับยำเตาลำเราไทย
เออ
เล็กคอหรือยังวะ
เล็กขอเดียว
นี่ไอ้วันนี้เขาจะ
นี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ยอันนี้
กับแกมของวันนี้ เอ้าแล้วคุณ
กันไหนอ่ะพี่ไหน
ไม่ไม่แล้วคุณบอกมีแก้วเฮ้อแขกรับเอ้ยไปเอาแก้วไปเอา
เดี๋ยวนี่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 
เตรียมมือเรียบร้อยครับนี่ครับ
อืม
ปาดเท่า
เอากลับไปห้างเลย
เอ อ มา เอ้ยเอ้ยใส่กัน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 รายการห้ามต้อง
เฮ้ย
แล้วกับแก้มเขาหมีนี่กะ
ฟังแสงแสงเขา
กันนั่นนะเนี่ย
ก่อนนี้ เดี๋ยวกันไรจะแยะฮื้อแต่ว่าเขาจะนี่ก่อน
ข้างอันนี้เก็บมาจากข้างหนองนั่นเนี่ย
ขอขอคิดถึงไฟนี่นะ
นะ
สวยอย่างที
พักปลอดสารพิษครับ
ที่ตึกว่าตัวใด
มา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 
เออนี่กับหูพกหูผงเลยเนี่ย
กะตัก
ล้างน้ำเดียวเนาะ
เออ
ถามหาสารพิษครับเสียใจด้วยนะครับอันนี้เพราะว่ามันไล่สารพิษ
ละเก็บปัว
สาม
เอาหมอ
สองเอาเลย
โอ้ย
อ่ะ
หนึ่งไป
เอาเลยโบกสเลนเลย
ลุย
เช็ดดู
อันนี้คือเป็นน้ำเปล่านะครับ welcome drink ที่ผมเขาสกัดมาละเออ
เขามาเจ อันนี้นะมันจะสนับสนุน
เขามาใจดื่มไอ้ของมึนเมาอย่างเงี้ย
มันจะสนับสนุนให้เยาวชนเยาวชนอย่างกินเหล้ามันเจ
แม่นแม่นแม่น
เดี๋ยวบึ้งกับพอตากันนะเนาะ
มันต้องดูก็ได้
อืม
บึ้งกับพอตากันเนาะ
อ่ะ คือ เขาเนี่ยอย่างวันนี้เขาเนี่ยอย่างซูไอ้ต่อยเอา วันนี้มาที่เราใส่มุนต้องบัตรธรรมดาแน่นอน
ถ้า ห่อนๆจะอีกก็ต้องแบบมีไฟมีไฟหน่อยอ่ะ
มีไฟไฟบึ้มบึ้มบึ้ม
เฮ้ย เนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์มาห้องนี่ไหน
นะเนเธอร์แลนด์นะเดี๋ยวนี้เขาอยู่เนเธอร์แลนด์นะเมืองอย่างเมืองอย่าง
เออ
กูหน่อยอยู่อียิปต์
ซูดานมั้งอ่ะ
เออหันหันกันอยู่แล้วเนาะ
ปลากับตาแดดนี่พักบุ้งบนมาจัดเจ้าจะช้ำนะวันเนี้ย
หันหันกันอยู่แล้ว
เหี่ยวหมดเลย
เออเออเออ แต่วันนี้เขาวันเนี้ยคลิปนี้เขาจะมีกฎว่าใส่อย่างเข้าไปก็ต้องยกออก
บ่บ่บ่พอละ
มาได้มาได้มาได้
พอแล้วตาย
พอบอก
เฮ้ย
บ่ใจอย่างกว่าเหล้าเหล้าบ่พอ
เอาเอาดับไฟดับไฟดับไฟ
เออ
เออมันจะเหล้าน้ำน้ำอะไร
ดับไฟแล้วดับไฟแล้วเอาใส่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 เสียว
มาละมาละ
เอออันยังก็มีนี่
เสียวปรุงเอาวะ
บ่ใจไอ้เครื่องปรุงอย่างมีไหนมีกับ
เออแล้วจะได้ดิ
เขาเครื่องปรุง
อันนี้มันยัง
มีกับหอมขาว
เออเครื่องปรุงไม่ไหน
อยู่ที่นอกนี่
น้ำหอมดอง
น้ำหอมดอง เอาละ
นี่นี่มันอยู่ที่นอกนี่
เอาละ เฮ้ย
อ่
โอ้
ปัญ
า
ย
ปัญหาขึ้นเดี๋ยวนี้แขกเขาแยกคนเดียวแล้วครับทนไหวแล้วนะครับ
แสดงว่า
ใจอะ
เอาเอาพริกพริกพริกใส่เหรอ
โอ้ยบอกเลย
บุ๊กอะบุ๊กอะบุ๊กอะ
ใส่กับบุ๊กนี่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 
เออเออเอาว่ะครัวทุลักทุเลแต่เฮ้ย
บุ๊กอะเอาแก้วเอา
บอกแล้วขวาอนัตขวา
วานา
นี่ก็เอาก่อน
อนาถา
ถา
อ่าอ่า ไอคนเสิร์ฟก็เสิร์ฟกันคนเสิร์ฟก็เสิร์ฟกัน
นี่ครับพอ พอเกียงของเขานี่ครับพอแล้ว
เออ
นี่
เฮ้ยมันเอ้ยเอ้ยเอ้ยมอ
อนาถขวาอนาถ
เอาละปะ
ไม้มอไม้มาเฮ้ย
มันจะควันมุ่งๆแล้ว
มอไม้ เฮ้ย
ปิดก่อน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 
เดี๋ยวปิดก่อนก่อน
เอาพี่กันนะ ไปใหญ่จ้าเนี่ยเป็นอีกอะ
นี่ฝ่ามืออรหันต์
เมียเจ็บอ่ะ
ที ได้ข่าวว่าไปตะกร้อมาเดี๋ยวไปนั่งตะกร้อเอาเดี๋ยว แล้วหัว
มวย
อ๋อหัวดีกับคุณนึกว่าเป็นตีนแล้วนะ
เอาคนเสิร์ฟมาเสิร์ฟคนเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
อืม
ตายแล้ว
ตายแล้วมุยก่อบะมี
เอ้ยมันมันมาได้ตัวต้องคิดถึงหน้าคนตีแบบ แค่น่ะ
แต่ไอ้แค่แต่ในโต๊ะนี่ปิวหมดอ่ะเห็นเบอร์เห็นเบอร์มันเนาะ
หน้าเพหน้าเมียครับ
แม่น
ไม่หวานเลยเลยเดี๋ยวแม่เข้าบ้านเลย
โอ้ ออกแล้ว
ตายแล้ว
อุ้ย
สิบแปดบวกแล้ว
อืม บอกอะบอกอะ
เออเอาเออเอา
หอยมือไหนต่อยเนอะ
เออเอาเอา ปั่นปอนตัวนี้ปั่นปอนไปตัวเลย
เอวังหนตุจะในวันนี้ก็เป็นวันดีได้มาพักวงไฟแดงกลางที่กลางโต้งเด้อ
มันหน้าม้าไปก่อน
มันน่ามาก็ ก็ยังได้ไม่ที่อียิปต์เปล่าเลยนี่อูดไปไหนอูด
เฮ้ยยังได้อูนะเดี๋ยวผมใส่เฮ้ยสามสอง อูดอยู่หลังแล้วเอากี่ตัว
นี่อูดเนี่ย
แม่นแม่นใส่อูดใส่อูดใส่อูดโอ๊ตขอเป็นอูดหนึ่งสามสองหนึ่งไอ้นั่นอูด
เล่นน้ำนี่
อูนะ
เออ
ปอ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 เดี๋ยวมาเลี้ยวเว้ย
เออเออเอาเอาเอา
เอา
เดี๋ยว
ใส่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 
มา
มันจะออกเนี่ยไอ้ไฟนี่
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วจูแล้ว
อันดับแรกไอ้อันดับแรก
ยกก่อนมา
เออมา
โอ้เดี๋ยวกัน
มา
เดี๋ยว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 
ไม่ละกัน ไม่ละกันไม่ละกัน
ขอน้ำชานี่อ่าไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
ห่อไหนห่อไหนกินน้ำเย็นเย็น
เอาเลยเอาเลยไอเอาเลย
ไอ้ลีหน่อย
เอาเลยเอาเลยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกิ้วไผ่กิ้วมันเนอะ
เดี๋ยวมันจะไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
กิ้วไผ่กิ้วมันนะ
เอาเลย เอาเลยเลย เอ้ย
แน
เอ้
่
ย
เลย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 
โอ้โห
โอ้
เ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้หักเหรียญ
ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาใส่พริกอะใส่พริกเลย
ใส่พริกเลยฮะ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ใส่เลยเลย
ซ่อมไปเลย
โอ้ยพริก
กูดังไผ่กูดังมันจังมัน
พริกนี่เก็บไหนมาดิ
เก็บใน
พักส่วนครัวอะ
เก็บในตู้เย็นปุ่นกับบ้านมันนะ
ในตู้เย็นบ้าน
ไฟพวกมาแห้งนี่ดับเหมือนกัน
เอาเอาอย่าอย่า
มาละ
มาละ
มาแล้ว
ปอดไล่
อ๋อหมายถึงความอร่อย
มาแล้ว
เออแดด
แดด ไป
จะความหอมความอย่างสักอย่างนั้นเนี่ย
เออเข้าใจเนาะแกเหล่งได้ไหมยังอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยบูทแล้ว
เฮ้ยเครื่องปรุงใส่เลยเครื่องปรุงใส่เลย
ฮะ
ว่าไปเลยสักรู้หนาว
เข้าเหรอ ใส่นี่ก่อนนะ
เออต้องเด็ดเด็ด
เอาเลยเอาเลยอะดูไปเลย
เขา
เอาใส่หม้อนี่กะมาเด็ดเหรอ
ไปว่าไปเลยเขา
ว่าไปเลย
ซอยก่อน
แมงเต่าท้องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ้ยลูกเอ้ยลูกลูกลูก
เอ้ยไอ้พับบอลสามพิษ
วันนี้วันศีลกับน้ำนี่นะ
เอาเลยอะ
ฮะใส่เต็มหม้อนี่กะ
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
เอ้ยก็ผลยัง
ฮะ
โอ้ไม่เหี้ยเนี่ย
มันใจมันใจ
ไอ้มานี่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 มือน้องนี่
เอ้ย
โอ้โห ฮักเกิงปะ
อืม
เออ
จริงนะจริงเปิดเอาใส่ถาดแล้วน้ำใส่ก่อนแล้วก็สุ่มลงไปบุ่มเลย
นี่มันเป็นไฟลุก
อืม
เอออันเอาออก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 
นี่มันลุกอะออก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 
อันนี้ไว้ก่อน อันนี้ไว้ก่อน
เอาใส่เด็ดแท้
เออ
อันนี้หุ่มบ่มหุ่มบ่ม
เด็ดแท้เด็ดแท้นี่เอามันเอาเอาเอาแท้
เออ
เออเอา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 
เอาน้ำใส่เอาน้ำใส่เอาน้ำไม่ใส่น้ำเยอะเลย
ใช่เหรอ
เออน้ำเขาเยอะเยอะเยอะ
แล้วมันจะมันกับไฟอ่ะ
เออเยอะเลย
จะ
เออมัน
เออ
มีไฟกะ
มันจะมีไฟมัน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอ้ย
จะมีไฟ
เจ๊เขา
เออหนึ่งสองสามวางเลยวางแก้เลย
เขาต้องเตรียมใส่กะ
เริ่มต้อง หนึ่งสองสาม มันบ่าไหม มันบ่าห้อนเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวไปใส่เอฟเฟกต์ใส่เอฟเฟกต์
เอาป่ะ
ใจไม่ใจไม่เอาใจไม่เอา
มันต้องห้อนๆไง้
โอ ย
เจ้ามันเอามาเครื่องปรุงไปไหนมา
มา
อันนั้นมันยังไงมันยังห่อเมี่ยงบัดน่ะ นี่ยัง
เต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยว
เจ้าเออ
เอ้ ย
นี่ขนาดอยู่
เดี๋ยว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 
กลางโต๊ะกลางนะนี่มีเต้าเจี้ยวเลยนะ
เดี๋ยวเอาวัดมาเดี๋ยว โอ้ทุรุ่งเมียมันนี่นะ
ตายแล้วยิ้มเลย
อันนี้อย่างเหรอ
เออ
รสดีรสดี
ฮะ
รถดีถ้ารถไม่ดีเหรอ
ถ้ารสดีเป็นไรฉาดครับ ร้านในฉาดทรายมูลนะผักตังเตียว
เอ อ
ได้เดี๋ยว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 
เอ
จิ้นจะได้จิ้น มีร้านจิ้น
จิน
เออ
เดี๋ยวจี้บอลบอก
ฮะขวางลงของคุณละเลย เอาล้ำ
นี่นะเอาเหล้าใส่โบกไป
ล้ำแล้วกะ ใช่เหรอจริงจัง
หัวสูตรเขา
เป็นเหล้าที่ไหนหมามีเหล้าเลย
อ๋อ
มันมีใครกิน
ยังอ่ะ
เอ้ยอันนี้เป็นห้องว่า
เหล้าเลย
น่าใจหน่อย
แอลกอฮอล์
อ่าเราเราพอเราสามสอง เอาแบบเนี่ยเชฟกระทะ
เนี่ยตกเนี่ย
กูว่า
ไฟไฟมีก่อนนี่
ไฟออกไฟมีไฟมี
มีอยู่มีอยู่มีอยู่
บ่ใจไอ้ว่าเอากาวตากแดดนี่ก็สุกแล้วนะ
เนี่ย
เอาละบา
เอาละมา
ฝนก็มา
เอาละมาอุ้ย
นี่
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 เอ้
นี่
เนี่ยเนี่ยมาแล้วไฟมาแล้ว
นี่
เอ
ผมยัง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 
ปุ้งกับปะ
้ย ไฟมาแดดก็มา
เด็ดก่อน
ไอ้
จริงๆมันต้องจุดเตาแก๊สก็ได้นะ
ใช่เหรอ
อืม
เอ้ย
มันก็ได้กับป้อนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยผมสู้แต่ไข่ห้ามจิ้มเด้อ
อ่าใส่ครับ
เกมบักเกมอยู่เนี่ย
แล้วก็ใส่สมุด
ฮะ
มันจะไหม้แล้วไอ้
ไอ้ว่าไอ้
ใช่เหรอไฟ
หอมหอม
ว่าน้ำเอา
มันแห้งไฟ
หอมมันจะมา
เอาน้ำใส่หน่อยไหม
มันแห้งแล้ว ไฟมันแห้งหรือเปล่าวะ
นั่นนั่นน้ำใส่ยี่ก็น้ำใส่แล้วนะ
เออพอละเออนั่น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 
มีแผวน้ำแข็งนั่นไหน
ก็อยู่เนเธอร์แลนด์กับมันแบบนี้มันแข็งน้ำห้องนี่มันได้แล้วนะป่าไปไหนมันได้ละ
โอ้ เนเธอร์แลนด์
แข็งอยู่มันหมดละ
อันนี้ท่านโยกออกนะกระด้างกระเด้อนี่
เออ เอออย่าง
ผมเนาะ มันมันแข็ง
ก็น้ำแข็งเนี่ยผมวนถ้าอย่าหนาวเนาะมันเหมือนกันละลายเลย
เนเธอร์แลนด์เนี่ย
พอเอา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 
ใช่เหรอ
เออ
ก็มันทอดแล้วนะ
อ๋อ เบียร์เย็นครับมะ
เจ็บเบียร์แล้วน้ำชาบ่ได้เนี่ยชาอุหลงไง
สาธุ
สัตว์ตู้ฮือปากกิน
พอละเฮ้ยจิ้มไปจิ้มห้ามจิ้มจิ้มจิ้มเนาะ
เอาใส่เอาใส่กระดิ่งไว้
โอ้โห
หมดเลยเหรอ
เออล้ำเลยล้ำเลยไอ้
เออเอาละ
ล้ำเลยนี่เหรอ
พอละ พอใต้ใส่ทัดใต้ใส่ทัด
เขาว่าอีไอ้ มันแบบเพอร์เฟกอะ เอาลองโยนพอบ่
มันจะเสิร์ฟแบบธรรมดาก็ไม่ได้อะ
ลองโยนพอดีกะ
มาถึงที่เราใส่หมูนะไอ้ต่อยมันไม่ได้อะผมว่ามันไม่ได้อะ
หัน
ไอ้จิ้มผม
เอ้ย
เอ้ยฟังดิ
หันหันที่เขา
มันเสิร์ฟแบบ
ไอ้
ถ้ากูมันบัดล้ำแน่
ธรรมดาไม่ได้หรอก
ที่เขาในติ๊กต็อกอ่ะเนาะที่เขา
เออ
เออ
เขาจงเนี่ยบ้านนั่นน่ะมัน
เออ
เอาบอกอย่างนั้นบอกอัน
แล้วยิงเขาเปิ้นอัดกี่รอบน่ะผักบุ้งเสียไปสิบกิโลบุ่นบนพัด
หน้ามัน หน้า หน้ามันนักอยู่นะ
โอ้
บ่ใจมันมันอาจจะเขาเขาอาจจะเก่งหรือเขาก็ได้นะไอ้แบบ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 
เออ
รอบเดียวจบอีก
เออแบบแบบแบบตก
เออ เอ้ยเขา
โอ้ไอ้บอลมาแล้ว
เอาใส่กระทะเอา
ไอ้บอลห้าบอล
เอาใส่กระทะ เออไอ้บอลฮับทีเดียวจบเหรอ
เออ
ไอ้บอลฮับจบเหรอ
เออ
อะไรอยู่
ก็ดิ้มกันนะเดี๋ยวโอ้จะจงนี่ไปแล้วก็ไอ้ครับ
เออ ไอ้ฮับ
โอ๊ตไว้ช่วยกันค่ะ
เออเออช่วยกันเดี๋ยวโอ๊ตช่วยเอา
มือว่าง
ว่ามันก็เปิดแล้วให้กินไปได้โอเคนั่นนะ
ได้อยู่ ได้อยู่
เอาเกี่ยงไว้ก่อนค่ะ
เดี๋ยวใส่นี่ดีกว่ามันนี่มันดูต่างควิดแล้วเนี่ย
ก็คือไอ้บอลขี้เหล้าใส่มูลครับ
แม่นถูกต้อง
วันนี้ก็จะมามาอย่าง
เดี๋ยวบอลเดินพยาบาล
มาฮับ
เด็กพยาบาล
มาฮับกำฮับกำฮับเวท
หรือว่าคือแขก
เออมาฮับกับเออต่อยบอ
มามามา
เอาแขกรับเชิญนี้
เอ้ย
เดี๋ยว
ก็
บัจใจบัจใจไอ้ไอ้ต่อยเป็นคนเอ้ยใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้
ยายยาย
ยใจเย็นใจเย็น
นี่ไอ้ต่อยเป็นคนโยนหรอ
บ่ใจการรักรักการของมันนี่นะพักบงพัก
ฮับกับฮับเวรแต่วันนี้ต้องมา
อ่าอ่า
บงนี่นะพักบงนะ
ฮับกับ
อ่า
มันต้องโยนเข้าไปนะการแล้วก็ให้อากาศมันผสม
ปอ
แมน
ขัดใจ
ปอปอ
พอยังเลย
เด็ดห้อนเร็วเว้ย
<laughs>
เด็ดห้อนเร็ว
เออ
เอาไปดีเลย
เออมา
เออ
ฟิสิกฟิสิก
หนึ่งไอ้ต่อยครับ
โยนให้แม่นนะ
สอง
สาม
เอ้า
สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้
อันนี้นะมันผสมกับอากาศนะไอ้
ย
แมน
บอลมันจะล้ำเออ
มันจะแต่ว่าเนี่ยตอนหน้าห้อนก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้มันต้อง
มันต้องเนี่ยตอนช่วง
หนึ่ง
พอดีพอดี
โอกาสเนี่ยเออ
ปอปอ
มามา
พอดี
สอง
ไอ้ฮับดีเลย
สาม
เด้
เดี๋ยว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 อันนี้มัน
ฮานี่บ่เอ้ย
เออใช่ไอ้มา
เด็ด
บัดใจ
ยกเรากัน
กับห้องนิ่งๆ
มันต้อง
ยกเรากัน
มันต้องอธิบาย
เลย
เฮ้ยเฮ้ยยกเรายกเรายกแล้วยกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวยกเรากัน
โอ้แกได้ไง
ครับหมดแล้วครับหมดแล้ว
โอ้เขาแก
เจอแล้วน่ะ
ปวดขาแล้วเว้ย
เอาอะสัก โบกวะ
อากาศหน้าทีผู้เซิร์ฟกัน
เนี่ย
นะมา
เออต้องเฮ้ยต้องเอาใจเขาหน่อย
พอแล้ว
เออ
เดี๋ยวเพื่อเพื่อจะไม่ได้กินแล้วทำ
มือหับนะมือหับเป็นเป็นล่าสุดเลยเรียบร้อยแล้ว
เออเพื่อจะมก
น้ำกำลังมาหมอ
มาใจเดี๋ยวเนี่ย
นอก
มาใจเดี๋ยวเนี่ยกะ
สองแก้ว
เดี๋ยวถ้าห้ามมาได้นะไอ้เมาไอ้ขอโทษละ
เออ
ไอ้เมาไอ้ขอโทษ
มาเนี่ย
เอาอีก
มา
แขกรับเชิญเขาเริ่มอยากกินกับแก้มละ
ยิงดูโทษเลยครับ
แม่น
เดี๋ยว
มาแล้วครับ
เดี๋ยว
ทดสอบ
มาแล้ว
เดี๋ยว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 
ไอ้เดี๋ยวมากินเลย
เดี๋ยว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 บักเดี๋ยวเขาบัดนี้
มันมาเล่าใจมันมาเล่าใจ
เขาบัดนี้ดื่มน้ำเปล่าต้องดื่มน้ำเปล่ากัน
หาดิเว้ย
มันต้องผสมผสมกับอากาศนะเดี๋ยวลองลองลองมอง
เออเออดื่มน้ำเปล่าดื่มน้ำเปล่า
แดดห่อแน่
ไอเอาไอ้โจไอ้ไอ้โอ้ยดื่มน้ำเปล่ากัน
เมื่อใดจะเลี้ยวดิแดด
ไหนเกี้ยว
เออระบาดเราไปอยู่
มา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 ดื่มน้ำเปล่าเอาแล้วแก้วใส่ไว้
แต่แม่งตา
ลาลาลาโซเลม
อ่าดื่มน้ำเปล่าเอ้ยแขกรับเชิญเขามากินน้ำเปล่า
นี่นี่นี่เฮ้ย
กินน้ำชาน้ำ
เจ้าหลงเจ้าหลง
ตายแล้ว
เอากาเอากาเจ๊เจ๊
เดี๋ยวแป๊บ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 
เพื่อเขา
เกมเฮ้ยอ่านี่โนได้กับพอ
ฮ้อน เอาทาดีกว่าทาดีกว่า
เอาอุณหภูมิมันร้อนว่ะไอ้คน
หนึ่ง
เดี๋ยวต้องทาอีกก่อน ทาอีแล้วปั๊บกำเนิดเนี่ย
เออ เออ บัดนี้ไอ้ต่อยอยากกินแล้วยัง
โอ้โอ้
ไม่แฮท
มา
โอ้โอ้โยนหน่ะมูนี่เนอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
โยนหน่ะมูนี่เนอะ
มันแบบเพิ่งกินแต่มันต้องผสมกับอากาศก่อนต้องผสมกับอากาศ
ไปฮื้อไก่นะ
ไอ้บอลพ่อมา
ลุงบอล
ลุงบอลพ่อมา
เบื่อกับแก้มเขานะลุงต้อง
เฮ้ย
ลองลองบอก
ฮับถ้วยนะ
สามสองเฮ้ย
กดดังเราเนี่ย
เลยลองบอก
สูงนี้เด้อสูงนี้เด้อ
ลองบอกลองบอก
ว่าหมดอ่ะ
เลยหัวขอเลยหัว
ฮะ
ได้เอาดีๆล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอา
โอ้โยนหน่ะ
เอาเลยหัว
เอาเอา
มูนี่เนอะ
แป๊บหน่อย
แอบน้อยนึงนะ
ไปไปไก่นะ ผมแก้ไอ้เนี่ย
เอ้
โอ้จะว่าไอ้ไปไก่เนี่ย
ยมาไอ้บอล ไอ้บอลพ่อพอ
สองพอยัง
สาม
ทาดดีๆล่ะทาดทาด
เอ็กซ์บาร์ซา
สาม สองหนึ่งไป
ไป
ไอ้หักเลือดอยู่เว้ย
เอ็งนี่มัน เสียตาเลย
เอามามา
มามามา
โอ้
ได้ชุดใหญ่
เอามาเสิร์ฟ
ได้กินอยู่ได้
อยู่
มาเสิร์ฟเอามาเสิร์ฟ
กินอยู่
ได้ชุดใหญ่อยู่
มาเสิร์ฟ
โอ
เอามาเสิ้ร์ฟ
ได้ชุดใหญ่อยู่
ย
เว้ยคือกองพอกองพอนะ
ได้ชุดใหญ่อยู่เป็นจะได้พอครับเจ็บตาค่ะ
นี่ครับนี่ครับ เป็นเจนี่เลยนี่
มาเล่นมาซุปสปะเต็มเลย
อ่า
อ่า
สรุปอ่ะได้กินเยอะ
ได้กินอยู่ นี
เนี่ยปะท่องบอบุ้งลอยฟ้า
ร้อยใบร้อยเงา
ดีก็เป็นพระบุ้งส่งเมื่อกี้นะ
เปิดวัดระยะไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว
ต้องหลังนี่
ก้าวไปแล้วครับไอ้
ต้องย้อนหลังหน่อยอะ
ก้าวไปแล้วนะนั่นนะ
เออ
เฮ้ย
มา เอาอีสุดท้ายละเอามาจิ้มกันดีกว่าครับมา
มา
ยกแล้วก็เป็นกับแกม
เยอะแล้วก็
เอาแล้วมันจะล้ำมาล้ำน่ะ
ถึงว่า อันนี้ มันเป็น ไอ้อย่างที่หรูที่สุดแล้วนะครับของกลุ่มเขา
ถูกต้อง แม่นแม่น
เทปหน้าเขาจะลาบจิ้นนะครับ
อืม
ลาบจิ้น
เขาไปหลับตังในพวกหนอเขาหลับตังหนอเนาะ
อืม แม่น
เออหลับในรถเข็น
แต่ไอ้ต่อยแต่ไอ้ต่อยเนี่ยเขา
นะ
มาจับพอดีเลยอันอย่างอันนี้หรูที่สุดละแต่ว่าเทปเทป
อืม เดี๋ยวขอกลับเด้อ
เอา
เนี่ยเป็นเบาบ้านเจ๊
เออ
ต่างกันป่ะ
ว้าวเลยมันตกแล้วเนาะ
ครับปลอดสารพิษครับ
เออ
อืม กูจ้าวันมากับเกลือกับซีอิ๊วครับ
ใส่เฟลมดมันนี่
อย่างเงี้ย
อีกอ่ะใจตรงนี้
ปอกไต ปอกไตว่าไว้
ไอโอไอโอใส่ดิมาพี่
มันใจมัน
ใส่แซลมอนดูดิ
เออ ระยะการขวางมันไกลมันใกล้ไปหน่อยไอ้บอล
มันใกล้ไปหน่อย
ไอ้บอลระยะการขวางมันใกล้ไปหน่อยเอาไก่มาหน่อย
ไป
ทับหน่อย
ใหญ่น้อย
เออตายครับไอ้
เอาอีกดีกว่า
หายใจได้แต่มันหายใจน้อยมากอากาศเหลือน้อยมาก
ถือว่าก็ได้อยู่เนาะมันเป็นกับแก้ม แบบดีมาก
อากาศเหลือน้อยมาก
ปกติถึงแบบนี้อย่างเขาก็กินได้หมดเนาะมันของ
อันเดี๋ยวเขาใหญ่ไปที่ห่มบ่
แมน
ไป
เออมา
อ่าเฮ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากไปติดตามไอ้ต่อยนะครับยำเตาลำเนาไฮนะครับและหมูเฮาเนาะ
ที่เราใส่หมูครับ
จริงๆไอ้ต่อยอ่ะ <laughs> เขาต้องฟีดแล้วครับเอาเริ่มเพ้อแล้ว
แต่ดีมาตอนนี้เป็นคน
มากกว่านี้มันได้แล้ว
แม่นจริงๆอ่ะแขกรับเชิญเขาเนี่ยอดได้เห็นเป็นสามชั่วโมงมั้งนะแต่ว่าเขาอ่ะ
อืม
มันจะกินเวลาเพราะเดี๋ยวจะต้องไปไปงานต่ออืม
อืมแมน
ไปล้างถ้วยล้างจานต่อ
เปิด ว้า
เอาฝากกดไลค์กดแชร์ครับไอ้
ขี้เหล้าทรายมูลครับทุกช่องทาง Facebook YouTube กดอันนะ
ยำเตาลำเนาไพรครับ YouTube กับ Facebook ครับ
กด แน่อันนี้ฝาก เนี่ยมีมีเพลงครับเพลงไอ้
อ่ะ
กำลังกำลัง
หาเต้าได้โอ้
เต้าได้เออแม่เพลงดี
โอ้
อันนั้นนะ ผีตายนั่น
ว้ายแต่บนเลยวันแต่วันซื้อนี่ครับ
เออ
เออ
ผม
ถาม
เต้นยังเก็บแล้วเลยอะ ไปหมูเฮา
ครับแล้วก็
ไปไปกัน
ขอ กดไลค์กดแชร์
ที เออเออไป
กดซับจะไค
ไป
ซับตะไคร้แล้วก็ เออนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์
ไปทีไป
กดแชร์กดซับจะไคซับตะไคร้นะครับแล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวนะครับ
สอบมงมงสอบมงมง สอบมงมงหือ ชอบเหงาไอ้จู้เขาลงหน้าพี่ ชอบเหงา ชอบมงมง
แหละแหละบอล
เพลงอย่างเพลงก็เมืองอ่ะเพลงก่อนชอบมงมงเนี่ยนะเออกองมุยมุยเนี่ยนะ
โอ้
ได้
เพลงก็เมืองเมื่อก่อนให้มีไหมเนี่ย
เอ้ยอันนี้เตรียมมาวะ
ชอบเหงา ชอบเขาเหงา
พิดไปก่อน
ปิดเลย จะได้หนิปิด
ทีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออทีที
ชอบมงมงกองมุยมุยเนี่ยเนี่ย
อันนี้อันนี้แจกเขาเป็น
คอนเทนต์กันดิ
อันนี้
ของแท้ของแท้ของแท้
แจกมาคอนเทนต์
ก้าวยังไม่พูดเลยทีผมยังไม่พูดเลยอ่ะ
ของแท้ของแท้ สอบมงมงกองมุยมุยเนี่ยนะ
โอเคครับมาหน่อยกินเราใส่บุญครับผม
ขอบครับ
เออเพลงกับเมืองนะ ชอบเหงานี่
เออมีก็คิปเปอร์บ่อย
ไอ้